AllSmartinternational ร่วมกับบริษัท zodiara จัดแถลงข่าวพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ภายใต้แนวคิด ก้าวใหม่แห่งความร่วมมือ ส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน อีกทั้งยังได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน จัดพิธีมอบรางวัล BUSINESSAWARDS สองพันยี่สิบห้า ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle เพื่อส่งเสริมผลักดัน และต่อยอดให้กับนักธุรกิจผู้บริหารและเจ้าของแบรนด์ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไปเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรี อดีตหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการ ประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และนายกสมาคมธุรกิจอาเซียน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยดอกเตอร์อัครวิทย์รอบรู้ ประธานผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle และดอกเตอร์พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์ ประธานกรรมการจัดงานเข้าร่วมงาน ณ ห้องประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทาราไลท์ ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ นอกจากนี้ทางผู้จัดงานยังได้ทำการมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียน สิบเอ็ด แห่งที่ขาดแคลน ได้นำทุนดังกล่าวไปใช้ประโยชน์ในส่วนต่างๆที่จำเป็นอีกด้วย
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญมากนะครับ ซึ่ง บริษัท AllSmartinternational จำกัด ได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีเกียรติ มากที่สุดในวันนี้ขึ้นณที่แห่งนี้ ก็เป็นการเ เชื่อมโยงระหว่าง องค์กรธุรกิจ กับ คุณภาพชีวิตของผู้บริโภค ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษยชาติอย่างยิ่งนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ ถึงมีความสำคัญมาก นะสมาชิก ที่เข้าร่วมวันนี้ก็ ถือว่ามากที่สุดนะครับ เป็นที่น่าภูมิใจมาก ในการจัดงานครั้งนี้ เพราะนั้น ผมในฐานะเป็นประธาน ก็ขอชื่นชม นะ แนวความคิด ของ ดอกเตอร์ อัครวิทย์รอบรู้ ที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ ต่อสังคมมนุษยชาติ ไม่ว่าในประเทศไทยหรือทั้งโลกนะครับ เพราะนั้นผมก็ขอถือโอกาสนี้ นะ ให้งานในวันนี้ ประสบผลสำเร็จ ไปอย่างราบรื่น และขอให้ทุกคน ที่มารับโล่ เกียรติประวัติ ทั้ง ตัวท่านแล้วก็ทางชื่อเสียงของผู้จัด ก็ขจรกระจายไป แล้วก็ขอให้ จัดงานอย่างนี้บ่อยๆเพื่อสังคมของประเทศชาติต่อไปครับ
ผมดรอัครวิทย์รอบรู้นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand นะครับ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ตามที่ได้ได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ วางแผนนะครับ เพื่อจะบรรลุเป้าเป้าหมายทั้งภาคธุรกิจและภาคสังคม วันนี้นะครับ เราก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ผมในฐานะประธานโครงการนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านพลเอกเสริมศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมามอบรางวัล ให้กับบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถนะครับ เพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หรือว่าสังคมไทยไปในรูปแบบใหม่นะครับ ผมขอย้ำนะครับ เป็นรูปแบบใหม่ที่เราจะสร้างความเข้มแข็งเพื่อเกิดความ ปองดองซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้ ความตั้งใจ ของทีมงานบริษัทออสมาร์ทและบริษัท zodiara เองด้วยนะครับ เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับ ทุกท่านที่เข้ามาในโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand นะครับ เพราะโครงการนี้กว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายครับ แต่วันนี้ครับอยากให้ทุกท่านได้รับทราบว่า กระบวนการหลายอย่างที่เราได้วางไว้และได้ตั้งใจไว้ ได้บรรลุผลแล้วครับ การวางแผนงานตลอดระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา บ้านบ้านหลังนี้สำเร็จแล้วครับ และพร้อมรับนะครับ ทุกท่านให้มา enjoy กัน ให้มาร่วมมือกัน ให้มาสามัคคี กัน ผ่านการขับเคลื่อน สิบ นโยบาย โดยผ่านหลักการคุณธรรมจริยธรรมคือทางนำกิจกรรมมุ่งพัฒนาอาสาเพื่อพัฒนาสังคมครับ น้อมรับเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับ นี่คือปัจจัยหลัก นี่คือเหตุผลหลักที่ทางทีมงานเอง ทางผมเอง ทางดรพัชรินเองนะครับ มีความตั้งใจที่จะจัดงานนี้เกิดขึ้น ณวันที่ แปด มีนาคมนี้ครับ สองห้าหกแปด ครับผม
สวัสดีค่ะ ดรพัชรินทร์ พูลสวัสดิ์นะคะ ประธานกรรมการจัดงานรางวัล Business Award ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand รู้สึกขอบพระคุณสื่อมวลชน ขอบพระคุณท่านประธาน ท่านพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนะคะ ท่านได้ เป็นเกียรติในงานพิธีนะคะ แล้วก็ รู้สึกอ่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้คัดสรรพิจารณาประวัตินะคะ นักธุรกิจเจ้าของแบรนด์ผู้บริหารทุกท่านนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผู้บริหารนะคะ เราคัดสรรจากประวัติที่โปร่งใส แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะ ที่ได้เข้ารับราง วัล BUSINESSAWARDS ในครั้งนี้ค่ะ และก็ขอขอบพระคุณดรอรรถวิทย์รอบรู้ ประธานผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart นะคะ Sustainable Lifestyle Thailand ค่ะ ที่ได้เป็นผู้คิดค้นก่อตั้งโครงการพัฒนาสังคมสู่ความยั่งยืนในครั้งนี้ค่ะ ในในพิธีงานนะคะ จะมีการมอบทุนให้กับโรงเรียน สิบเอ็ด โรงเรียน ซึ่งตรงนี้เลยก็จะเป็นความตั้งใจของทางดรอรรถวิทย์รอบรู้ ประธานผู้ก่อตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ค่ะ ที่อยากที่จะมอบทุนให้กับน้องๆเยาวชนทุกท่าน เด็กที่เรียนดีแต่ว่ายากจน เด็กที่ได้มีโอกาสนะคะ ท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ทางโครงการของเราไม่ได้สร้างเครือข่ายหรือรวมคนให้เป็นเครือข่ายพันธมิตรแต่อย่างใด แต่เรามีแต่ความเป็น connection ที่เราจะต้องการอยากจะเชิญชวนผู้บริหาร เจ้าของบริษัททุกท่านมาร่วมแชร์ connection และธุรกิจร่วมกันค่ะ